จัดการมันเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย เจอป่ะเจอป่ะ เอาไงวะเนี่ย เจอป่ะนั่นน่ะ เฮ้ย มันเจอผมหรือเปล่าวะ เหมือนว่ามันจะเจอผมนะพี่ซีนะ ผมว่ามันน่าจะเจอผมแล้วนะพี่ซีนะ เฮ้ยเฮ้ย ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ ผม AEK นะครับ ก็วันนี้ผมเนี่ยจะขึ้นไป สะกดรอยตามไอ้ตัวสมิงพระตัวนั้นนะ ไม่รู้ว่ามันเนี่ยไปทางไหนนะ แต่ว่าผมเนี่ยเอาความปลอดภัยก่อนนะ เพราะว่า ผมเนี่ยต้องอธิบายพี่พี่ FC ฟังก่อนนะว่าผมเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจนะว่า ไม่ผมที่รู้ว่าเล็กบอกว่าไม่ใช่ลุงหมายแน่นอนนะ เพราะว่าเล็กไปเจอลุงหมายแล้วนะ ก็ต้องบอกพี่พี่ FC ก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่ลุงหมายนะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยลุงหมายก็ลงมากับเล็กนะ ก็ลงมาหาเล็กอยู่แต่ว่าผมดูแล้วไม่ใช่นะ เพราะว่าลุงหมายเนี่ยแกคุยนะลงมาเมื่อคืนแกคุยนะลุงหมายก็บอกไม่ใช่แกนะครับ ก็ลุงหมายก็บอกแต่ลุงหมายเนี่ยจะขึ้นไปจัดการมันอีกที แต่ว่าลุงหมายบอกว่าเดี๋ยวพาเล็กไปทำธุระส่วนตัวก่อนไม่รู้ว่าไปไหนกันนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองขึ้นไปดูก่อนว่ามันเนี่ยไปทางไหน ลุงหมายก็บอกว่าถ้าเจอมันเนี่ยจัดการไปก่อนเลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยต้องรอขึ้นไปดูก่อนว่ามันเนี่ยไปทางไหน ก็โอเคครับพี่พี่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยนะ โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางขึ้นไปเลย ก็โอเคครับพี่ FC ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาถึงกระต๊อบแล้วนะ ตกใจหมดเลยนะ นก เสียงนกดังมาก ก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวเนี่ยต้องเดินขึ้นไปดูฝั่งด้านนู้นนะ เพราะผมเนี่ยไล่ตามมันไปด้านบนนู้นนะ2 รอบละ ผมเนี่ยรู้เลยว่ามันเนี่ยต้องอยู่ฝั่งด้านนู้นนะ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูกัน ตอนนี้ขอพักก่อนนะพี่ตีนะ มันก็ไม่ได้ไกลนะแต่ว่า ผมเนี่ยก็รีบวิ่งขึ้นมาด้วย แต่ก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะพี่ตี ก็ระหว่างพักเนี่ยลุงหมายเนี่ยได้บอกผมนะว่า ลุงแกเนี่ยอยู่กับเล็กนะ ก็เล็กเนี่ยไม่รู้ว่าลุงหมายเนี่ยไปไว้ที่บ้านใครนะแต่ว่าเล็กบอกว่าให้ไปเล็กเนี่ยบอกลุงหมายว่าให้ไปอยู่ที่กระต๊อบเพื่อนนะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่นี่นะอยู่ที่ในหมู่บ้านนี่แหละ ผมเนี่ยก็เลยคิดว่า โอกาสที่จะเป็นลุงหมายเนี่ยยากมากเลยไม่น่าจะใช่นะ ผมว่าน่าจะเป็นไอ้สมิงอีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะที่เล็กเนี่ยเคยบอกผมนะว่า มันเป็นไอ้สมิงตัวที่ออกมา2 ตัวที่เล็กเนี่ยเคยได้ไปจัดการไปแล้วนะ ผมว่าน่าจะเป็นตัวนั้นเพราะตัวนั้นมันหายไปนานมาก ผมไม่รู้ว่ามันหายไปไหนนะแล้วเมื่อคืนเนี่ยไก่ใกล้ๆที่ไก่ในหมู่บ้านผมเนี่ยตายไปหลายตัวเลย ผมนี่ก็เลยต้องขึ้นมาดูนะว่ามันเนี่ยอยู่แถวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินขึ้นไปดูฝั่งด้านนู้นที่มันวิ่งขึ้นไปนะ เหมือนผมนี่จะได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ โอเค ไปเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินขึ้นไปสำรวจดูด้านบนนะว่ามันเนี่ยอยู่ด้านบนหรือเปล่านะ ก็อย่างที่ผมพูดนะพี่ตีนะ ก็ถ้าเจอมันเนี่ยต้องเอาให้อยู่นะ ต้องเอาแบบว่าให้เด็ดขาดเพราะว่า มันเนี่ยเป็นอันตรายต่อคนในหมู่บ้านมากเลยนะ เพราะหมู่บ้านผมเนี่ยอยู่แค่ด้านล่างนู่นเองนะ ผมเนี่ยมาเจอมันตรงเนี้ย2 ครั้งละ ครั้งแรกเนี่ยฟันมันไม่เข้าเลยนะ ที่ผมเจอมันเนี่ยมันหนีไปทางนี้นะ เนี่ยมันหนีไปทางนี้นะพี่พี่ ที่ผมเจอเนี่ย รอบที่แล้วเนี่ยผมวิ่งติดกอไผ่ตรงนี้แหละ แล้วมันก็วิ่งโอ้โหดูดิมันตะวิ่งไปได้ไงไม่รู้นะ ดูดิ กอไผ่เนี่ยมันวิ่งกระโดดข้ามไปเลยผมนี่ ไม่อยากตามไปเลย เดี๋ยวลองเดินไปดูเลย ดูดิมันเดินมาได้ยังไงไม่รู้นะ มันวิ่งไปนะเนี่ย โอ้โหมันวิ่งตะลุยไปได้ไงวะเนี่ย โอ้โห มันน่าจะวิ่งไปด้านนู้นแหละ ไปเดี๋ยวผมเนี่ยเดินไปดูเรื่อยๆนะ ทางก็จะชันหน่อยนะพี่พี่ เหมือนมีร่องรอยการเดินด้วยนะ ผมเนี่ยต้องขอดูร่องรอยก่อน ไม่รู้ว่ามันเนี่ยไปนอนไปหลับ หรือว่าไปแอบกบดานอยู่ที่ไหนนะ แต่ถ้าผมคิดไม่ผิดเนี่ยน่าจะ ไม่ไกลจากตรงนี้มากเท่าไหร่ เพราะว่ามันเนี่ยอยู่แต่แถวทางฝั่งด้านนี้นะมันวิ่งไปนู่นนะที่กระต๊อบฝั่งด้านนู้นนะ ผมเนี่ยสันนิษฐานว่าจะอยู่ฝั่งด้านนี้นะ เพราะว่าเหมือนผมเนี่ยจะได้กลิ่นสาบอะไรอยู่แถวนี้แหละ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินไปด้านนู้นนะพี่ตีนะ เดี๋ยวไปเจอกันด้านนู้นเลย พอเดี๋ยวผมจะต้องปีนผากำแพงหินก้อนใหญ่นี่ไปด้านนู้นนะ เดี๋ยวขอเก็บกล้องก่อนแล้วกัน ก็โอเคครับพี่ตี ตอนเนี้ยผมเนี่ยเดินขึ้นมาที่ ไอ้ตรงที่ผมเนี่ยมาเจอ ไอ้สมิงตัวนั้นน่ะมันเนี่ยได้มาแอบกบดานอยู่นะ ตัวนั้นนะผมเนี่ยไม่เจอตัวมันเนี่ยนานแล้วนะ เนี่ยมันอยู่ตรงหลังหินลูกนี้แหละ ที่ผมเจอรอบที่แล้วอะ แต่ว่าไม่รู้ว่า มันเนี่ยจะอยู่หรือเปล่าเพราะผมเนี่ยขึ้นมาดูสองรอบแล้วไม่เจอเลยนะ ตั้งใจจะขึ้นมาแบบจัดการมันเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย เจอป่ะเจอป่ะ เอาไงกันเนี่ย เจอแล้วนะ ผมเจอแล้วนะพี่ซีนะ เอาไงดีวะเนี่ย เจอมันละ ผมคิดไว้แล้วนะว่ามันเนี่ยน่าจะมากบดานตรงนี้นะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งยังไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ เฮ้ย ต้องถอยมา มันว่าจะมีตัวนึงที่เดินมาด้านบนนะ ไม่รู้ว่าคือเสียงอะไรดังมาจากด้านบนนั่นนู่นนะ เสียงอะไรไม่รู้นะพี่ติ ดังมากเลย ขอหาที่แอบแถวนี้กันนะ ไม่รู้คือเสียงอะไรนะ ได้ยินปะ เหมือนผมคิดว่ามันจะเดินลงมา ผมว่าต้องเอาระเบิดลูกบอลเนี่ยมาจัดการมันนะ เฮ้ย เหมือนว่ามันจะตื่นนะ เจอปะ ต้องนั่งแอบก่อนนะพี่ซีเหมือนว่ามันจะตื่นนะ นี่นะถ้าผมบอกแล้วครับถ้ามันไม่ใช่ลุงหมายเนี่ย ลุงหมายเนี่ยไม่มาทำอะไรที่นี่อยู่แล้วนะ เพราะที่นี่ลุงหมายเนี่ยไม่น่าจะเคยมานะ อะไรเนี่ย แต่ผมเนี่ยขออ้อมไปด้านนู้นนะ เดี๋ยว ต้องเดินอ้อมแล้วถ้าเดินดูเนี่ยมันจะเจอผม ใช่ปะ อ๋อมันมาแอบกบดานตรงนี้เลยนะที่ผมเนี่ย มาเจอไอ้สมิงตัวนั้นนะตรงนี้แหละ ผมจะมุดลงไปด้านนู้นแล้วเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่า มันรกกว่ารอบที่ผมมุดไปรอบที่แล้วนะ ไม่รู้ว่าพี่ FC ได้ยินหรือเปล่าแต่ว่า เมื่อกี้เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ด้านบนด้านนู้นนะเหมือนว่ามันจะตื่นนะ ทำไมวะ ตอนเนี้ยผมเนี่ยมีแผนละ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะพี่ FC เจอวะ ตอนนี้ผมเนี่ยไม่อยากให้มันรู้นะว่าผมเจอที่กบดานมาแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยมาจัดการมันแน่นอนนะ ต้องเรียกลุงหมายมาด้วยลุงหมายเนี่ยอยากเจอตัวมันมากเลย โอเคเจอกันนะ เจอแน่นอนนะมึงเนี่ย สมิงพระนะใส่เอาสบงพระมาจากไหนไม่รู้นะ แต่ว่าหลังหมู่บ้านผมฝั่งด้านบนด้านนู้นน่ะ ฝั่งด้านล่างด้านนู้นนะมันมีวัดด้วยนะ มันก็เป็นวัดมันใช่วัดมันเป็นสำนักสงฆ์ร้างนะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่มันเนี่ยจะอยู่แถวด้านนู้นกันด้วย เดี๋ยวว่างๆเราเนี่ยจะไปจัดการมันนะ โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ยขอ ออกจากตรงนี้ก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวไปหาที่ตั้งหลักแล้วก็เดี๋ยวมาจัดการมันนะ เฮ้ยเหมือนว่ามันจะตื่นนะพี่ FC นะ เฮ้ย มันเจอผมหรือเปล่าวะ เหมือนว่ามันจะเจอผมนะพี่ FC นะ ผมว่ามันน่าจะเจอผมแล้วนะพี่ FC นะ อะไรวะ เฮ้ย ก็ โอเคครับพี่ซีตอนนี้ผมเนี่ย หลุดออกมาแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยเจอปะ ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่านะ แต่ว่าผมเนี่ยเจอมันสองตัวนะเมื่อกี้เนี่ย ขอนั่งพักก่อนนะพี่ซี หาที่นั่งพัก โอ้ กว่าจะวิ่งกลับมาได้เนี่ยโอ้ เกือบแย่เหมือนกันนะ ผมเนี่ยวิ่งหนีมาแต่ไม่รู้ว่าวิ่งมาทางไหนเนี่ย ไม่รู้ว่าไปทางไหนนะ แต่ว่าผมว่าน่าจะมาทางจากที่ผมมานะเจ๊ต้องเดินไปด้านนู้นนะ แต่เมื่อกี้เนี่ย ผมเห็นเนี่ยมันมาสองตัวเลยนะเจอไอ้ตัวสมิงตัวนั้นด้วยแต่ว่าผมเนี่ยปิดกล้องก่อนเพราะผมวิ่งก่อนนะ เกือบไปแล้วนะ ผมว่าแล้วไอ้สมิงตัวนั้นมันหายไปไหนนะ มันยังอยู่กับที่เดิมนะแต่ว่ามันน่าจะไปเรียกไอ้สมิงพระตัวนี้มา ผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นลูกน้องมันน่าจะเป็นเหมือนทาสมันนะไอ้สมิงอีกตัวหนึ่งแต่สมิงพระเนี่ยเหมือนว่าจะแข็งแรงมากเลยนะ ผมว่ามันน่าจะมีวิชาอะไรสักอย่างในสมิงพระตัวเนี้ย แต่ว่าที่นี่เนี่ย ดูดิเหมือนว่ามีคนเนี่ยเคยขึ้นมาตัดไม้แต่ว่าน่าจะแก่แล้วแหละ เก่าแก่มากเลยไม้พวกนี้ โอ้ ต้องขอโทษพี่ FC ด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ผมเนี่ยเข้าไปผมพยายามคุยให้เบาที่สุดนะ ไม่รู้ว่าพี่ FC ได้ยินหรือเปล่านะต้องขออภัยพี่ FC ด้วย ตรงเนี้ยน่าจะปลอดภัยแล้วแหละตรงเนี้ยที่หนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยผมมั่นใจเลยว่าตรงเนี้ยปลอดภัยแล้ว แต่ว่า เดี๋ยวต้องเดินไปนู่นต่อนะ เมื่อกี้เนี่ยถ้ามันลุกขึ้นมาตัวเดียวเนี่ยผมเห็นมันตัวเดียวนะผมไม่วิ่งแน่นอนนะ แต่ว่าจังหวะเมื่อกี้เนี่ย ผมเจอไอ้สมิงตัวเดิมเลยนะที่ผมเนี่ยเคยจัดการมันกับระเบิดลูกบอลนะระเบิด ปิงปองนะ มันเนี่ยมองผมทีเนี่ยผมวิ่งก่อนเลยเพราะมันเจอมันสองตัวเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าถ้าสองตัวเนี่ยผมเนี่ยเอามันไม่อยู่แน่นอนนะ มีดที่พกมานี่ก็ ผมก็ถือขึ้นมานะแต่ว่าตอนนี้เก็บเข้าไว้ในกระเป๋าก่อน ผมไปวิ่งมาเมื่อกี้มีดตกด้วยโอ้โหเกือบไปละ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอออกจากตรงนี้ละ ต้องเดินกลับไปทางเดิมนะเพราะว่าทางเนี้ยผมไม่รู้ว่าไปโผล่ที่ไหนนะ มันจะเป็นทางขึ้นไปของหมู่บ้านหรือเปล่าของหมู่บ้านขึ้นป่ากันนะ ไม่รู้ว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเจอหรือเปล่านะ แต่ว่าผมเนี่ยเคยได้ยินคนในหมู่บ้านบอกอยู่นะว่า ขึ้นมาเนี่ยเจอกับ พวกเสียงอะไรไม่รู้ก็ได้กลิ่นสาบนะแล้วก็มาเจอซากไก่ด้วย โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับไปก่อนนะเดี๋ยวผมขอออกจากป่าตรงนี้ก่อน ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเดินออกไปจากไปโผล่ที่ไหนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอหาเส้นทางหลักก่อน นี่ไม่น่าจะใช่นะ น่าจะเดินขึ้นทางนี้ดีกว่า เพราะไม่รู้เอาเมื่อกี้ผมมาจากทางนี้หรือเปล่า ทางนี้นะ เกือบหลงละ โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ยขอหา ทางออกจากป่าตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมเนี่ยออกไปถึงเส้นทางแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยค่อยถ่ายให้ดูแล้วว่าถ้าผมปลอดภัยแล้วเนี่ยผมถ่ายให้ดูตอนนี้ผมขอหาที่ ปลอดภัยก่อน ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะกลับออกไปถูกหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวออกไปเจอกันด้านนอกนะพี่ FC นะ ก็โอเคครับพี่ FC ตอนนี้ผมเนี่ยก็ กลับมาถึงหมู่บ้านแล้วนะหมู่บ้านเนี่ยอยู่ด้านหลังนี้นะพี่ FC นู่นนะ หมู่บ้านผมเนี่ยอยู่ตรงหลังเขาด้านนู้นนะ ก็เดี๋ยวต้องเดินทางกลับไปอีกสักพักหนึ่ง ก็น่าจะถึง โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวสำหรับคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมขอลาเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะผมเนี่ย เจอพวกมันทั้งสองตัวละไอตัวเก่าเนี่ยที่ผมเคยไปจัดการมันเนี่ยมันได้กบดานหายไปนะ เราเนี่ยไปเจอกันพี่ FC โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ